ค่ะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ กับวรดาผ้าคามนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะวรดาผ้าคามก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ จะมารีวิวสินค้าดีๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ สินค้าของเราช่วงนี้ลดหลั่นราคาทุกทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนก็เล่นสงกรานต์แล้วหมดเงินหมดทองกลับไปทำงาน คนเป็นแม่ค้าแม่ขายก็ต้องอยู่ต้องกินต้องใช้นะคะ ก็ต้องลดหลั่นกันเข้ามาทุกทุกอย่างนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้วรดาก็จะมารีวิวผ้าคลุมไหล่นะคะ นานแล้วที่วรดาไม่ได้เอาผ้าขึ้นคลุมไหล่ขึ้นมา เพราะว่ารู้สึกมันจะร้อน แต่ตอนนี้ก็วรดาเก็บไอชุดเก่าๆไปตัดหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ผ้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ ลายงามๆแต่ก็ลดหลั่นราคาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้อง FC เลยนะคะ ในวันนี้นะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาชอบมาซื้อใน EP นี้คือผ้าคลุมไหล่นิ่มๆนะคะ ขายถูกพิเศษในราคาเป็นกันเองมิตรภาพ พิเศษในเดือนเมษายนหน้าร้อนนะคะ เราขายพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วันนี้ขอยกเลยนะคะ ยกกันง่ายๆ สบายๆ ผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมผ้านิ่มราคาพิเศษนะคะวรดาจะยกจากราคา 690 ไม่ขายนะคะ ขายวันนี้เพียงพื้นละ 550 บาทนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมรอบละ 50 บาทนะคะ FC ค่ะวรดาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องกระนำกระนำกระนำไปเลยนะคะ พิเศษว่าแล้วก็ยกเลยนะคะ เรามีมาใหม่นะคะ ลายใหม่นะคะ สวยสวยทุกผืนนะคะวรดาจาก 690 ไม่ขายนะคะ วันนี้ขายเพียง 550 บาทนะคะ พื้นใหญ่ยาวนะคะ ลายมาใหม่พรีเมียมเลยนะคะ ผ้านิ่มงามนะคะ อยากขายช่วยกลุ่มแม่โอท็อปนะคะ เพราะกลุ่มแม่โอท็อปสินค้าก็นอนนอนนอนไม่เดินไม่วิ่งไม่เดินเลยนะคะ สวยงามนะคะวรดาขอยกเป็น number 1นะคะ number 1ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เลยนะคะ สวยงามนะคะ 550 บาทนะคะ พิเศษเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ แต่ละลายนะคะ สินค้ามาใหม่อีกก็จะเป็นลายอื่นนะคะ ไม่ได้แค่ลายนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ท่านดูดีๆนะคะ พิเศษให้สุดๆไปเลยนะคะ 550 บาทนะคะ FC ค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ แม่จ๋าท่านใดสนใจแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ผืนนี้มีผืนเดียว สินค้ามีจำนวนจำกัดรับประกันสินค้าตรงหน้าปกนะคะ สีไม่เก่า สีไม่งอก สีไม่ตกค้างนะคะ รับประกันสินค้าของวรดานะคะ ไม่มีของตกค้างนะคะ ของใหม่นะคะ หอมคามของดีจังหวัดสกลนครนะคะ number 1ผ่านไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะวรดาจะให้พิเศษลดหลั่นไปเลยนะคะ นี่ก็มานะคะ สีเขียวมะนาวนะคะ สวยงามจ้ะลายจตุคามสีเขียวมะนาวนะคะ ร้านอื่นๆที่อื่นๆยังขายผืนละ700เลยนะคะ700 600นะคะ แต่วรดาขายลดหลั่นพิเศษเพียง 550 บาทนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC แคปหน้าจอได้นะคะ แคปได้สวยงามมากนะคะ ซื้อฝากซื้อต้อนมีกล่องด้วยนะคะ กล่องเราเพียง 3 กล่อง100เท่านั้นนะคะ ซื้อกล่องเดียวก็ได้ 35 บาทนะคะ รับประกันสินค้าวรดาผ้าคามนะคะ สินค้าดีสินค้างามนะคะ สินค้าตรงหน้าปกนะคะ รับรองไม่คดไม่โกงขายซื่อสัตย์นะคะ สินค้างามเนื้อดีไม่มีตำหนินะคะ สีเงางามรับประกันนะคะ สวยนะคะ สวยดีเด่นงามนะคะ ซื้อไว้ฝากไว้ต้อนนะคะ ถ้าช่วงเดือนกันยา มีนาเมษากันยาตุลาจะไม่ได้นะคะ ราคานี้นะคะ เป็นอีกราคาหนึ่งแต่ตอนนี้เราลดหลั่นเพื่อให้ความอยู่รอดนะคะ อยู่รอดทุกๆคนนะคะ เพียง 550 บาทนะคะ แคปหน้าจอมาเลยนะคะ อันนี้ number 2นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หาซื้อยากนะคะ ลายนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ก็สวยงามสุดๆเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ลายดอกไม้ปกติลายดอกไม้เสียบนี่ขายกันอยู่ 690 นะคะ แต่วรดาเอามาลดหลั่นให้เลยนะคะ 550 บาทนะคะ รับประกันสินค้าไม่มีตำหนินะคะ สวยงามนะคะ สินค้าสวยงามดูดีเนื้อผ้าละเอียดอ่อนนะคะ ท่านจะไม่ผิดหวังถ้าซื้อของจากวรดาผ้าคามนะคะ วรดาเป็นคนซื่อสัตย์และซื่อตรงนะคะ ค้าขายตรงปกนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 3นะคะ number 3ของเรามีนะคะ มีพร้อมขายนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ มีพร้อมขายนะคะ มีพร้อมขายจริง ๆนะคะ พ่อแม่พี่น้องมีพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีจริงนะคะ มีจริงขายจริงนะคะ สินค้าเราตรงหน้าปกนะคะผืนละ 550 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ขายถูกๆเลยนะคะ ขายถูกๆเลยนะคะ ต่อมาก็มีลายนี้อีกนะคะ ลายชมพูนะคะ ชมพูอันนี้ เห็นไหมคะ ลายกำแพงเมืองจีนนะคะ สวยงาม ลายนี้จะเป็นลายที่ทำยากแล้วก็หายากนะคะ นานๆจะมีมานะ เอาไปตัดชุดแสกก็สวย ตัดเสื้อคลุมก็งามนะคะ ลายนี้งามมาก วรดาเคยเอาไปตัดมาขายนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยงามนะคะ number 4นะคะ number 4พ่อแม่พี่น้อง 550 ซื้อเก็บไว้เลยนะคะ ซื้อเก็บไว้ฝากไว้ต้อนนะคะ ซื้อเก็บไว้เลย สินค้าของเรามันไม่ได้มีตลอดนะคะ ในราคานี้นะคะ มีเป็นบางช่วง มีเป็นบางโอกาสนะคะ ไม่ได้มีตลอดนะคะ FC ค่ะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอมาเลย สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ลายละผืนผืนละลายนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ในราคาพิเศษด้วยนะคะ 550 บาทเท่านั้นจ้า 550 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นลายสไลด์ 3T โทนนะคะ สไลด์ 3T โทนด้านบนเป็นสีฟ้านะคะ งามมากนะคะ ผืนนี้งามจริงๆนะคะ วรดาขายพิเศษนะคะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ 550 แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจองามๆสวยๆงามๆนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง add ไลน์จากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ add เลย 0818725837 นะคะ add เข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกับวรดาผ้าคามนะคะ แม้แต่เป็นเสื้อยืดที่วรดาใส่ก็ยังมีขายนะคะ ตัวละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ number 5นะคะ FC ค่ะ number 5นะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ แต่ละลายนะคะ มีจำนวนจำกัดแต่ละลายอาจจะมีหลายผืนแต่คนละลายนะคะ สินค้าไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ number 5จ้า number 5นะคะ number 5นะคะ550 บาทจ้า สวยงามสุดๆเลยนะคะ FC ค่ะ สวยงามสุดๆนะคะ สวยงามสุดๆดูดีๆนะคะพื้นใหญ่พื้นยาวตัดชุดแสกยิ่งสวย ตัดทางนี้ลงไปงามมากนะคะ FC ค่ะ งามงามงามเห็นไหมคะ ตัดอย่างนี้ได้เลยนะคะ550 บาทนะคะ พิเศษให้เลยค่ะ ต่อมาก็เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูนี้เคยมาขายตลอดนะคะ สีนี้ นะคะ มีตลอดนะคะ ค่ะ สวยงามมีตลอดแต่ลายงามนี้ลายไม่ตกนะคะ อันนี้ลายนางเอกนะคะ อยู่ได้ตลอดกาลนะคะ สวยนะคะ สีนี้ก็สีนางเอกนะคะ อยู่ได้ตลอดกาลนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าของเรา อันนี้ขอยกเป็น number 6นะคะ ขอยกเป็น number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ FC ค่ะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงพร้อมขายนะคะ พร้อมขายจริง ๆนะคะจำนวนจำกัดนะคะ number 6 550 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาพิเศษให้เลยนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะจ๊ะ number 6นะคะ สวยงามทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สีจริงยิ่งสวยนะคะ ตัวจริงยิ่งงามนะคะ นี่ค่ะ สวยสุดแขนสุดมือของวรดาเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นจ้า ผ่านไปนะคะ สินค้าของเรางามแท้นะคะ งามแท้งามจริงนะคะ สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ มีจริงขายจริงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชมพูนะคะ แต่ชมพูอมม่วงนะคะ เมื่อกี้มีชมพูสดกว่าแต่คนละลายนะคะพ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะ ดูดีๆ สินค้าของเรางามทุกผืนนะคะ งามทุกผืนนะคะ สินค้านะคะ สินค้ามีสวยทุกผืน อันนี้ขอยกเป็น number 7นะคะ number 7นะคะ number 7นะคะ550 บาทนะคะ อันนี้ขอบอมม่วงนะคะ ลายสวยงามนะคะ สวยทุกผืนสินค้าไม่มีตำหนิสักผืนเลยนะคะ สวยงามวรดาเลือกคัดสรรมาสุดพิเศษเลยนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะดูดีๆนะคะ สินค้าของเราดูดีๆนะคะ สินค้าของเราดูดีๆ งามมากนะคะ ในราคา 550 บาทเท่านั้นนะจ๊ะผืนใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ FC ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ โอเคนะคะ ต่อมา เราก็จะมามีพิเศษนะคะ อันนี้เป็นลายอิฐบล็อกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นลายอิฐบล็อกสวยนะคะ ลายอิฐบล็อกเคยมานะคะ เที่ยวที่แล้วแต่วรดาก็ขายไปแล้ว มีสองผืนวรดาเอาไปตัดนะคะ ไปตัดเป็นเสื้อแขนยาวงามมากนะคะ มาขายนะคะ สวย ค่ะ ไอพิเศษให้เหมือนกันนะคะ550 บาทนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ550 บาทนะคะ ขอยกเป็น number 8ค่ะ550 บาทจ้ะสินค้าเรามีลายละผืนผืนละลายนะคะ ท่านสนใจอยากได้อะไรติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ สินค้าเรามีค่ะ มีจริงขายจริงนะคะ มีจริงขายจริงค่ะ สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ เป็นครามแท้ของสกลนครนะคะ ผ้านิ่มนะคะ พื้นใหญ่ผ้านิ่มนะคะ ขายพิเศษนะคะ ของดีจังหวัดสกลนครเรานะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอขอให้พ่อแม่พี่น้องทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าเรามีจริงขายจริงสวยจริง ๆนะคะ ผ่านไปนะคะ550 บาทเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ โอเค แล้วก็มาอีกลายนี้นะคะ สวยนะคะ อันนี้ลายดอกกระจับนะคะ ดอกกระจับตัวนี้ก็สวยนะคะ ดอกกระจับนี่งามมากนะคะ ลายดอกกระจับนะคะ อันนี้ชมพูอมบานเย็นนะคะ ดูลายนะคะ ชมพูอมบานเย็นนะคะ เห็นไหมคะ ลายสวยเอาไปฝากไปต้อนมีกล่องใส่ให้ด้วยนะคะวรดาขายในราคาพิเศษเหมือนกันค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ อันนี้ number 9นะคะ พิเศษให้เลยนะคะ number 9นะคะ number 9นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ number 9 550 บาทนะคะ พิเศษเลย 550 บาทนะคะ ขายอย่างนี้แทบจะไม่ได้กำไร ขายบางทีขายไปขายมาน้ำตาไหล เพราะว่าสงสารกลุ่มแม่โอท็อปกลุ่มแม่ทอนะคะ เพราะว่าสินค้าไม่ได้ราคา จากสินค้าของคนไทย handmade อย่างนี้ควรจะได้ราคามากมายกว่านี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเรายังทรงๆตัวนะคะ แต่อยู่ได้เท่านี้ก็สาธุแล้วนะคะ สินค้านะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ สวยงามทุกผืนนะคะวรดายกขึ้นมาได้สวยทุกผืนจ้า โอเคนะคะ มาวันนี้วรดาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษมาเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ คือลายกวางลายสัตว์นะคะ ปกติผืนละ700 บาทนะคะ700 บาทนะคะ แต่วันนี้วรดาจะได้มาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ580 บาทเท่านั้นนะคะ ปกติตัวนี้ต้องขาย700 บาทนะคะ ลายสัตว์ลายกวางนะคะ วรดาพิเศษให้เลยนะคะ580 บาทนะคะ เฉพาะลายพิเศษนะคะ เฉพาะลายสัตว์นะคะ580 บาทนะคะ พิเศษไปเลย อันนี้ขอยกเป็น number 10นะคะ ลายพิเศษมีอยู่3ผืนนะคะ วรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ580 บาทนะคะ ยกถูกๆชิวๆเลยนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดสินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ มีจริงขายจริงค่ะ number 10นะคะ นกยุงนำแพนนะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะนี่ สวยค่ะ สวยค่ะ ขอบก็สวยสีไข่นะคะ ไข่งามนะคะ มีลายและผืนเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ ตัวนี้ก็นกยุงลำแพนนะคะ นกยุงลำแพน นกยุงลำแพนจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดจริง ๆนะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะ งามไหมคะ งามมากเลยนะคะ งามจริง ๆนะคะ มีลายและผืนนะคะ ขอยกในราคาพิเศษ 580 บาทนะคะ 580 บาทลดพิเศษเลยนะคะ number 11 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดายกลดหลั่นให้เลยนะคะ สินค้านะคะ สินค้าดีๆ งามๆทอมือนะคะ เป็น handmade นะคะ ผ้าคามแท้ทอมือนะคะ ย้อมคามธรรมชาติไม่ใช่เคมีนะคะ ขายในราคาพิเศษด้วยนะคะ 580 บาทเท่านั้น จากราคา 690 ไม่ขาย 750 ไม่ขาย ขาย 580 เท่านั้นนะจ๊ะลายพิเศษนะคะ มีอยู่ 3 ผืนนะคะ และต่อมาก็มีเห็นไหมคะลายนี่ค่ะ หาซื้อยากมากนะคะ แทบจะไม่มีเลยนะคะ แทบจะไม่มีตอนนี้ไม่มีสักผืนแล้วค่ะ แต่วรดามีออเดอร์เก่ามาไว้นะคะ สวยค่ะ ขายในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ โปรโมชั่นให้เลย 580 เหมือนกันนะคะ 580 นะคะ มีผืนเดียวหอมคามมากนะคะ หอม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 คามจริงๆนะของดีจังหวัดสกลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซื้อไปฝากไปต้อนได้นะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนนะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนได้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ number 12 นะคะ ลายกุหลาบ ลายกุหลาบปกติขายถึง 750 บาทถึง 900 นะคะ แต่วันนี้วรดาอยากลดหลั่นให้นะคะทุนด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าวรดาสั่งไว้ตอนที่สินค้าแพงนะคะ ตัวนี้ แต่ตอนนี้อยากขายลดหลั่นเอาเงินมาหมุนมากินมาใช้นะคะ 580 บาทนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ มาก่อนได้ก่อนมาหลังได้หลังนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็ มีผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมผ้านิ่มราคาพิเศษนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจท่านใดอยากได้สวยๆงามๆก็แคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านจงดูจงชอบ ในสินค้าที่งามๆแล้วก็จงดีใจที่ได้สินค้าวรดานะคะ เพราะว่าวรดาสินค้านี่ไม่มีตำหนินะคะ สินค้าคัดเกรดมาแล้วนะคะวรดาจะขายในราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูมาชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกคนญาติพี่น้องทุกคนที่เอ่ยนามไม่ถึงก็ช่างนะคะหรือว่าท่านที่ไม่ได้ซื้อช่วงนี้ ก็ในใจวรดาก็ยังระลึกถึงท่านทุกๆคนนะคะ ที่เป็น FC ที่เคยอุดหนุนวรดาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ